ติดตามความคืบหน้าการพัฒนาสนามบินเชียงใหม่ ทอทเตรียมทุ่ม สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท อัพไซด์สนามบินเชียงใหม่ เพื่อเตรียมตัวรองรับผู้โดยสาร ยี่สิบ ล้านคนในอีก สี่ ปีข้างหน้า คาดลุยก่อสร้างได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดของข่าวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นาวาอากาศโทรณกร เฉลิมแสนยากร ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้มีการเปิดเผยว่า ท่าอากาศยานเชียงใหม่มีแผนพัฒนาภาพรวมของการเชื่อมต่อการขนส่งทางอากาศกับสนามบินสุวรรณภูมิที่เป็นสนามบินหลักของการบิน ที่สามารถเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งที่จะมีการขยายพื้นที่อาคารผู้โดยสารจากปัจจุบัน สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร เป็น หนึ่งแสน ตารางเมตรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้เพื่อให้เห็นถึงศักยภาพด้านการบินในรูทการเดินทางระยะไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิที่จะเชื่อมต่อผู้โดยสารต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น และขณะเดียวกันก็สามารถเชื่อมต่อเส้นทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือเป็นการเชื่อมโยงการเดินทางได้อย่างสมบูรณ์แบบในอีก สี่ ปีข้างหน้านาวาอากาศโทรณกรยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าสำหรับโครงการพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งจะมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งณเวลานี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ โดยจะมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังใหม่ รวมถึงจะมีการปรับปรุงอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้มีพื้นที่ให้บริการเพิ่มมากขึ้นจาก สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร กลายมาเป็น หนึ่งแสน ตารางเมตรทั้งนี้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้ถึง ยี่สิบ ล้านคนในอีก สี่ ปีข้างหน้า ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า ปัจจุบันท่าอากาศยานเชียงใหม่มีศักยภาพรองรับผู้โดยสารได้ แปดจุดห้า ล้านคนต่อปี หรือราว สามหมื่นห้าพัน คนต่อวัน โดยในอีก สี่ ปีข้างหน้าเมื่อโครงการพัฒนาระยะที่หนึ่งแล้วเสร็จจะสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ล้านคนและจะมีขีดความสามารถรองรับเที่ยวบินเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด ไฟลต์ต่อชั่วโมง จากปัจจุบันรองรับได้ที่ ยี่สิบสี่ ไฟลต์ต่อชั่วโมง ส่วนหลุมจอดจะมีการเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ด หลุมจอด จากปัจจุบันที่สามารถรองรับได้ สิบหก หลุมจอด ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ยังได้กล่าวต่อไปว่า การพัฒนาสนามบินเชียงใหม่ในครั้งนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นและโครงการพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งยังเป็นการปรับรูปลักษณ์ของอาคารผู้โดยสารภายใต้อัตลักษณ์ความเป็นล้านนาและการผสมผสานระหว่างกลิ่นอายของวัฒนธรรมล้านนาและความทันสมัยรวมทั้งจะเป็นอาคารผู้โดยสารปลอดฝุ่นอีกด้วย ทางด้านนางสาวปวีณาจริยทิติพงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนได้มีการเปิดเผยว่า กระบวนการด้าน อี ไอ เอ จะดำเนินการศึกษาแล้วเสร็จราวต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะต่อด้วยขั้นตอนการนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรี สำหรับงบประมาณในการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าอากาศยานเชียงใหม่ทั้งหมดอยู่ที่ราว สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการพิจารณาอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ จะมีการต่อด้วยขั้นตอนการดำเนินการหาผู้รับจ้างในการก่อสร้าง คาดว่าจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น ห้า ปี คาดแล้วเสร็จประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นางสาวปวีณาได้มีการกล่าวปิดท้ายไว้นะครับว่า โครงการนี้เป็นการขยายสนามบินเพื่อรองรับการเติบโต โดยจะมีขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารได้ ยี่สิบ ล้านคนต่อปีในอีก ห้า ปีข้างหน้า แยกเป็นอาคารต่างประเทศ สิบสาม ล้านคน และในประเทศ เจ็ด ล้านคน ด้วยหลุมจอด สามสิบเอ็ด หลุม ประตูเชื่อม สิบหก แห่ง โดยจะมีศักยภาพด้านการบินในรูทการเดินทางระยะไกล ที่สามารถเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ได้เพิ่มมากขึ้นโดยศักยภาพปัจจุบันของท่าอากาศยานเชียงใหม่ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ แปด ล้านคนต่อปี และในอีก สี่ ปีข้างหน้าจะสามารถรองรับได้ ยี่สิบ ล้านคนต่อปี ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ